บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสเนี่ยก็เกิดจากความรักในอาชีพนี้ของผู้ก่อตั้งนะครับ ซึ่งอยู่ใน แวดวงอุตสาหกรรมตลาดทุนเนี่ยมาหลายสิบปี แล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะทำบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น ทางเลือกการลงทุนอีกทางหนึ่งให้กับนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนรายใหญ่ นักลงทุนรายย่อยทั้งในและต่างประเทศ ปรัชญาการลงทุนของทาลิสเองเนี่ยเราก็ใช้ ประสบการณ์ของบุคลากรที่เรามีเนี่ย วิเคราะห์ในเชิงลึก นะครับเพื่อที่จะจัดเลือกหลักทรัพย์ที่เราจะไปลงทุน แล้วก็จัดมาสร้างเป็น portfolio การลงทุนนะครับที่ให้ผลตอบแทนที่ ดีแล้วก็มีความเสี่ยงที่เหมาะสมนะครับตอบโจทย์การลงทุนของลูกค้าหรือผู้ลงทุนแต่ละท่านที่มามาใช้บริการเราครับ โควิดนี่ก็คงจะเป็นอะไรที่ กระทบ ทุกส่วนนะครับแล้วก็กระทบทั้งทั้งโลกนะครับมีผลกระทบต่อทั้งความต้องการคือทั้งฝั่ง demand แล้วก็มีฝั่ง supply นะครับแต่วิกฤตนี้ก็เป็นวิกฤตที่ใหญ่ แล้วก็ผมว่ามันกระทบทุกคนฉะนั้นจริงๆแล้วหลังจากวิกฤตอันนี้เนี่ยก็คือทุกคนก็ต้องคิดแผนธุรกิจกันใหม่ เราก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสของผู้ลงทุนเหมือนกัน ที่จะต้องวิเคราะห์ว่าบริษัทไหนที่จะฉกฉวยโอกาสได้จากวิกฤตนี้นะครับในแง่ของทาลิสเองเนี่ยเราก็คงต้องทำงานหนัก นะครับเพื่อที่จะไปคัดสรรบริษัทที่คิดว่าเมื่อ พ้นจาก วิกฤตนี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์จากการที่เขาปรับสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะทำธุรกิจต่อไปหลังจากโควิดนะครับการลงทุนของเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์การลงทุนของเขาแล้วก็ในแง่ของเราเนี่ยเราคิดว่าการลงทุนเนี่ยมันต้องมีระยะเวลาที่พอสมควร ซึ่งเราดีไซน์ portfolio ของเราไว้เนี่ยที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีอย่างน้อยก็คือในช่วงไม่น้อยกว่าสามปีนะครับในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวก็คือมากกว่าเจ็ดปีนะครับเราก็พยายามจะจัดสรร สร้าง portfolio อันนั้นก็คือต้องงั้นก็ต้องคุยกับลูกค้าว่าเป้าหมายการลงทุนคืออะไรนะครับว่าเราสามารถจะจัด portfolio ให้ตอบโจทย์ เป้าหมายการลงทุนนั้นๆให้ได้นะครับแล้วก็เราคิดว่ามีผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ต้องมีความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วยครับ เราเอาหุ้นไทยเป็นหลักก่อน เสร็จแล้วก็ ตอนนี้เราก็เริ่มมองแล้วว่าถ้าเกิดเราจะขยาย portfolio การลงทุนออกไปในต่างประเทศเนี่ยเราจะไปอะไรก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้าง portfolio ที่มันเป็น ที่ดีที่สุดให้กับให้กับลูกค้าของเราจริงๆลูกค้าเราที่เราเราได้มาก็เห็นว่า จากปรัชญาการลงทุนเราเราก็ได้ได้ลูกค้าทั้งสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะครับที่เขาเห็นว่าจริงๆประเทศไทยใน long term ก็มีศักยภาพการลงแบบการเติบโตที่ดี แต่อยู่ที่ว่าเราจะไปเลือกการลงทุนในหลักทรัพย์อะไรจากว่าเราเราเล็กกว่าเราก็คิดว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับจากจากอย่างอื่นที่เราทำด้วยแต่ความเล็กของเราก็ได้คิดว่ามันจะสร้างความ คล่องตัวในการเนี่ยปรับพอร์ตการลงทุนของเราได้คล่องตัวมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับพอร์ตใหญ่นะครับเราก็คิดว่าเราใช้จุดแข็งตรงนี้เนี่ยในการทำงานของเราด้วยครับเราจริงๆเราก็ตั้งใจจะเป็นบลจ.เล็กๆแหละคือว่าจะเป็นบูติกนะครับที่มีจุดยืนของเราอันนึงนะครับแล้วก็ทำงานไป นะครับแล้วก็คิดว่าจุดยืนที่เรามีหรือปรัชญาการลงทุนที่เรามีเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ส่วนหนึ่งของ portfolio ของลูกค้าที่ต้องที่ต้องการครับ จริงๆเทคโนโลยีจะเป็นส่วนสำคัญมากสำหรับสำหรับเราเพราะว่าการเข้าคือเนื่องจากว่าช่องทางการเข้าถึงเราเนี่ย มันมีจำกัดหรือปริมาณเนี่ยสู้บลจ.ขนาดใหญ่ไม่ได้เพราะฉะนั้นการเข้าถึงเราก็อาจจะเรียกที่ว่าได้ยากกว่าฉะนั้นช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้นะครับก็คงจะเป็นช่องทางที่อำนวยความสะดวกให้มากขึ้นสำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนและจะเข้าถึง ผลิตภัณฑ์ของของบลจ.ทาลิสนะครับก็จะคิดว่าตรงนี้แหละก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถจะ กระจายผลิตภัณฑ์หรือกระจายบริการของเราให้ให้ได้ในวงกว้างมากขึ้นนะครับ